สวัสดีแฟนฟุตบอลเลสเตอร์พบกับ Breaking News รายงานข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับแอมมิจิกี้จะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ให้กับแฟนๆจิ้งจอกสยามทุกท่านได้รับชมกันนะฮะ ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เป็นการออกมายืนยันแล้วว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถปิดดีลทางด้านของแพทสันดาก้าได้เป็นที่เรียบร้อยครับโดยผ่านการรายงานทาง Twitter ของทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนที่ได้ออกมายืนยันว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ลงนามหรือว่าได้เซ็นสัญญา กับทางด้านของเรดบูลซาบวกในการยื่นข้อเสนอและก็ตกลงค่าตัวกันเรียบร้อยที่ 23 ล้านปอนด์และมีสัญญาจนถึง เดือนมิถุนายนปี 2026 หรือว่าเซ็นสัญญากัน5ซีซั่นนะครับหรือว่า 5 ปีทำให้ดาก้าเนี่ยจะมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ ในอีกไม่นานนี้เองนะครับเพราะว่าการปิดดีลแล้วก็การตกลงค่าตัวรวมไปถึงค่าเหนื่อย เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยเหลือเพียงแค่การตรวจร่างกายและก็เข้ามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยสโมสรเรดบูลซาบวกในออสเตรียก็ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือว่าตกลงเซ็นสัญญากับนิโคลัส ชาปาโดนะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าเช่นกันนั่นทำให้ข่าวนี้เนี่ยออกมายืนยันแล้วว่า เรดบูลซาบวกได้หาตัวตายตัวแทนของทางด้านแพทสันดาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้ดีลนี้เองเนี่ย ปิด ลงไปอย่างเป็นทางการและทำให้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราสามารถคว้าศูนย์หน้ามาเป็นดาวยิง ในทีมได้ในซีซั่นต่อไปครับนี่ก็ต้องติดตามกันครับว่าแพทสันดาก้าจะเปิดตัวกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้วันไหนแล้วก็มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เจ้าตัวเนี่ยจะเบียดขึ้นไปสอดแทรกเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราในซีซั่นต่อไปครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ ข่าวที่ 2 กันหน่อย ข่าวที่2เนี่ยล่าสุดก็เป็นข่าวเกี่ยวกับผู้รักษาประตูของเราอย่างแดนนี่วอร์ดนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมีสโมสรอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงทางด้านของแดนนี่วอร์ดไปร่วมทีมนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลยูโร 2020 โดยพาทีมชาติเวลส์ครับ ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จ โดยจะเข้าไปพบกับทีมชาติเดนมาร์กในวันเสาร์นี้นะครับนี่ก็ทำให้ผู้รักษาประตูวัย 28 ปีเองเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกมาพูดแล้วว่าเจ้าตัวจะพิจารณาสัญญาหรือว่าอนาคตของตัวเองหลังจบฟุตบอลยูโร 2020 ซึ่งมันก็ไปตรงกับประเด็นที่ว่าวูฟแฮมตันเองเนี่ย มาให้ความสนใจ กับผู้รักษาประตูของพวกเราซึ่งเป็นมือ2ต่อจากแคปเปอร์ชไมเคิล ด้วยการจะยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้พวกเรานะครับ ซึ่งวูฟเองเนี่ยมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ การที่พวกเขามีโค้ชผู้รักษาประตูของทีมชาติเวลส์ก็คือโทนี่โรเบิร์ตซึ่งตอนนี้ทำงานร่วมกันอยู่ที่ ทีมชาติเวลส์ในฟุตบอลยูโร 2020 ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ย ซึ่งโทนี่โรเบิร์ตเองเนี่ยจะทำการ ย้ายมาเป็นผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูให้กับวูฟในซีซั่นหน้าด้วยนี่ก็ทำให้ข่าวนี้เนี่ยมันเริ่มมีมูลที่จะเป็นความจริงได้เพราะว่าทางด้านของวูฟเองเนี่ยได้กุนซือคนใหม่ก็คือบูโน่ราเก้จะเข้ามาแทนที่ของนูโน่เอสเปรสโซซานโตซึ่งตอนนี้เองเนี่ยน่าที่จะ ปล่อยทางด้านของรุยปาติซิโอไปให้กับโรม่าซึ่งมีโชเซ่มูริโญ่ เป็นกุนซืออยู่ณขณะนี้นั่นก็ทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูเองเนี่ยน่าจะว่างลงในตำแหน่งมือหนึ่ง ทำให้แดนนี่วอร์ดอาจจะตัดสินใจ ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของวูฟในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากที่จะลงเล่นเพราะซีซั่นก่อนได้ลงเล่นเพียงแค่5นัดภายใต้ร่มเงาของแคสเปอร์ชไมเคิล ซึ่งวอร์ดเองครับในฟุตบอลยูโร 2020 ทำผลงานได้ดีมากพาทีมชาติเวลส์ครับ เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรได้ซึ่งเป็นผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมจริงและก็ทำให้วูฟเองเนี่ย ตัดสินใจที่จะคว้าทางด้านของ เดนนี่วอร์ดไปเป็น ผู้รักษาประตูแทนที่ของรุยปาติซิโอในช่วงซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราก็จะต้องเจรจาและก็ แสดงความชัดเจนในซีซั่นหน้าให้กับเดนนี่วอร์ดได้รับทราบเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ย มีผลงานที่ค่อนข้างดีและก็ตอนนี้อยากที่จะลงเล่นเป็นผู้เล่นมือหนึ่งให้กับทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราหรือการย้ายไปร่วมทีมวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ 2 ของการ ย้ายตัวนักเตะซึ่งแอดมินจิกี้นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกัน เดี๋ยวมาต่อกันที่ข่าวสารที่ 3 หรือว่าข่าวสารสุดท้ายในวันนี้กันบ้างครับ ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ ของทิโมธีคาซานหรือทิโมธีคาซานเย่ซึ่งได้รับบาดเจ็บในฟุตบอลยูโร 2020 นัดแรกที่ทีมชาติเบลเยียมเนี่ยพบกับทีมชาติรัสเซียเจ้าตัวลงเล่นได้เพียงแค่ 20 กว่านาทีแล้วก็ไปปะทะกับผู้เล่นรัสเซียได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเบ้าตาจนต้อง ออกจากสนามไปโดยเปลี่ยนทางด้านของมูนิเย่เข้ามาแทนที่แล้วก็ทำให้คาซานเองครับตอนนี้ ได้รับการรายงานว่า มีโอกาสที่จะกลับมาเล่นได้อีกครั้ง ในช่วงก่อน pre-season ด้วยซ้ำนะครับตามรายงานเพราะว่าแพทย์เนี่ยได้ออกมาบอกได้ว่า ถ้าหากการบาดเจ็บวันนั้นเนี่ยคาซานได้รับบาดเจ็บ มันลึกถ้าแผลมันลึกกว่านี้สัก3เซนติเมตรอาจจะทำให้เขาต้องยุติเส้นทางค้าแข้งเลยก็ได้แต่โชคยังดีครับที่การบาดเจ็บของคาจานยังไม่ถึงขนาดนั้นทำให้ตอนนี้ แพทย์เองก็ได้ออกมายืนยันว่าทีโมธีคาซานเย่ครับ อาจจะกลับมาได้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ก็คือ การกลับมาก่อนเปิดซีซั่นหน้าหรือหากกลับมาไม่ทันเปิดซีซั่นนะครับก็จะต้องไปดูเรื่องของการชดเชย ค่าเสียหายหรือว่าอาการบาดเจ็บของทีโมธีคาซานที่ได้รับในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ซึ่งจะสามารถเรียกค่าเสียหายได้ในกรณีที่ทีโมธีคาซานเย่ไม่สามารถลงสนามได้ในช่วงเปิดซีซั่น ซึ่งเลสเตอร์เองเนี่ยอาจจะเรียกได้ ตามโครงการ Club Protection ขององค์กรปกครองจะจ่ายเงินให้สูงถึง 20,548 ยูโรต่อวัน นะครับซึ่งฟีฟ่าเองเนี่ยหรือว่ายูฟ่าจะต้องจ่ายให้กับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เพื่อเป็นการทดแทน การบาดเจ็บในระหว่างแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 เพราะว่าหากเจ้าตัวหายไม่ทันในช่วง 28 วันหลังจากได้รับบาดเจ็บเนี่ย สโมสรก็จะสามารถเรียกร้อง ค่าเสียหายทดแทนเนี่ยจากฟีฟ่าได้เป็นจำนวนเงิน 20,000 กว่ายูโรต่อวันได้นะครับนั่นตามสถานการณ์แล้วเนี่ย ตามที่แพทย์ออกมาแจ้งเนี่ยทีโมธีคาซาเย่ อาจจะหายทันช่วงปรีซีซั่นก็เป็นได้หรือถ้าไม่ทันจริงก็จะเป็นช่วงหลังจากเปิดซีซั่นไปแล้ว 2-3 สัปดาห์นั่นทำให้เลสเตอร์เองจะเสียผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งขวาไปโดยปริยายแต่อย่างน้อยเจ้าตัวก็ไม่ถึงขนาดจะต้องยุติเส้นทางค้าแข่งทำให้นี่เป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวที่แฟนเลสเตอร์ซิตี้จะต้องติดตามว่าทีมมูติคาซานของพวกเราเนี่ยจะกลับมาลงสนามฝึกซ้อมได้ในช่วงไหน ตัวเอ็มจีกี้ก็จะมานำเสนอและก็อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแบบนี้ตลอดไป ก็เป็น3ข่าวสารนะครับที่ตัวผมเองได้ เจาะและก็นำมารายงานให้กับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามได้รับชมกัน ขอความกรุณาทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มจีกี้ได้ทำคลิปแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยการอัปเดตข่าวสารนี้ครับสวัสดีครับ